สวัสดีค่ะสำหรับกลุ่มเราจะมา
สวัสดีค่ะ
present เรื่องวิกฤตการณ์พลังงานสำหรับสมาชิกกลุ่มเรามีดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันพิชาแสงแก้วเลขที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรณภามารศรีเลขที่ 13 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิการปามิ เลขที่ 31 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสราบุญเพ็งเลขที่ 35 ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาลัยอื้อจันยาเลขที่ 23 ค่ะ
สวัสดีค่ะ กับผมนาย Adisak Nathip เลขที่ 39 ค่ะ
ความหมายนะคะ วิกฤตการณ์พลังงาน คือเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกี่ยวข้องกับพลังงานไม่เพียงพอกับการใช้ ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน หรือการที่เราไม่สามารถผลิตพลังงานเองได้จนทำให้เกิดวิกฤต สาเหตุนะคะ ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดวิกฤตการณ์พลังงาน คือ ความไม่เสถียรภาพพลังงานในประเทศ มีการมุ่งเน้นในด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป หรือมีการผลิตไม่เพียงพอจนต้องนำเข้าจากประเทศอื่น ๆทำให้ขาดเสถียรภาพด้านพลังงาน การแก้ไขปัญหานะคะ 1. ปลูกฝังให้รู้คุณค่าของพลังงาน 2. รู้จักใช้พลังงานอย่างประหยัด 3. สำรวจเพื่อหาแหล่งพลังงานสำรอง 4. การพัฒนาพลังงานชนิดอื่น ๆ มาใช้ทดแทน เช่น ใช้แอลกอฮอล์แทนน้ำมัน ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานชีวมวล พลังงานลม และพลังงานน้ำแทนน้ำมัน 5. นะคะ ใช้มาตรการทางกฎหมาย ระเบียบ กฎเกณฑ์ และข้อบังคับต่าง ๆ เพื่อให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานค่ะ ในปัจจุบันการแก้ไขปัญหาพลังงานโดยรวมของโลก ยังคงเน้นด้านพลังงานหมุนเวียนเป็นหลัก โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังมีการสนับสนุนสตาร์ทอัพเกี่ยวกับพลังงาน เพื่อให้ศึกษา วิจัย และพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นในระยะยาว ในประเทศไทยจะเน้นหนักในด้านลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ เพิ่มกำลังผลิตในประเทศ ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยการปรับปรุงสายส่ง และพัฒนาสถานีเก็บรักษาก๊าซธรรมชาติ เพื่อเพิ่มเสถียรภาพทางพลังงานมากขึ้น ตามนโยบายพลังงาน 4.0
ในระดับสากลนะคะ ก็มีการรณรงค์ในรูปแบบที่คล้ายคลึงกัน เช่น โครงการ Earth Hour นะคะ เป็นโครงการปิดไฟโดยงดการใช้ไฟเป็นเวลา1ชั่วโมง ซึ่งประเทศไทยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ด้วยเช่นกันค่ะ พลังงานนะคะ แหล่งพลังงานแบ่งออกเป็น2ลักษณะใหญ่ๆนะคะ ก็คือ 1. พลังงานที่ใช้แล้วมีวันหมดนะคะ ใช้เวลานานในการสร้างขึ้นมาใหม่หรือว่าไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ 2นะคะ พลังงานที่ใช้แล้วไม่มีวันหมดสิ้นค่ะ พลังงานที่ใช้แล้วมีวันหมดสิ้นนะคะ ก็ได้แก่พลังงานจากซากดึกดำบรรพ์หรือว่าฟอสซิลที่สำคัญนะคะ ได้แก่ปิโตรเลียม แก๊สธรรมชาติ ถ่านหิน และพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ พลังงานที่ใช้แล้วไม่มีวันสูญสิ้นนะคะ ได้แก่ พลังงานคลื่น พลังงานน้ำ พลังงานความร้อน พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานใต้พิภพ และพลังงานจากมวลชีวภาพค่ะ วิกฤตการณ์พลังงานน้ำมันนะคะ เป็นการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมัน ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เศรษฐกิจนะคะมีการถดถอยลง ซึ่งน้ำมันนะคะจัดเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจมวลรวม แต่เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป และใช้เวลาในการผลิตขึ้นมาใหม่นะคะ ใช้เวลานาน ปัจจุบันนะคะ ความต้องการในการใช้น้ำมันเนี่ยสูงขึ้น ในขณะที่อัตราการผลิตนะคะยังคงเท่าเดิม ซึ่งก็ส่งผลให้เกิดวิกฤตการณ์ได้ค่ะ สาเหตุหลักที่ก่อให้เกิดวิกฤตการณ์พลังงานน้ำมันนะคะ 1. การลดปริมาณการผลิตของผู้ผลิตน้ำมัน เกิดขึ้นในเวลาที่มีการขยายตัวของเศรษฐกิจค่ะ 2. ความสามารถในการผลิตน้ำมันของโลกเริ่มมีขีดจำกัด หรือว่าอุปทานน้อยกว่าอุปสงค์ค่ะ 3. นะคะ การลงทุนในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซธรรมชาติถูกปิดลงเพราะผู้ผลิตนอกกลุ่มโอเปกนะคะเพิ่มผลผลิตค่ะ ผลกระทบของราคาน้ำมันต่อระบบเศรษฐกิจนะคะ ผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อ เมื่อราคาน้ำมันนะคะ มีราคาสูงขึ้น ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตของสินค้าอื่นๆนะคะ สูงขึ้นไปด้วยทำให้ราคาสินค้าในท้องตลาดนะคะ สูงขึ้น ก่อให้เกิดอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นค่ะ ผลต่ออัตราดอกเบี้ยนะคะ เมื่อราคาน้ำมันสูงขึ้น ส่งผลให้ปริมาณเงินที่แท้จริงลดลง รวมไปถึงภาวะเงินเฟ้อนะคะ ที่สูงขึ้น เพื่อเป็นการลดภาวะเงินเฟ้อให้ลดลงนะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทย จึงต้องประกาศขึ้นดอกเบี้ยทำให้อัตราดอกเบี้ยนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ผลต่อ GDP นะคะ เมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น แต่ประชาชนมีรายได้เท่าเดิม ทำให้การบริโภคของประชาชนลดลง สินค้าขายได้น้อยลง ทำให้เกิดสินค้าค้างสต็อกมากขึ้น อัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้น บริษัทเอกชนจึงลงทุนลดลง จึงไม่มีความต้องการแรงงานเพิ่ม ในทางกลับกัน บางบริษัทได้ปลดพนักงานออกเพื่อลดต้นทุน รวมกับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาใหม่ จึงทำให้เกิดอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้น ค่า GDP จึงลดลง ผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ เมื่อต้นทุนสินค้ามีราคาสูงขึ้น ทำให้ความสามารถในการแข่งขันการส่งออกสินค้าลดลง เราขายสินค้าได้น้อยลง ในขณะเดียวกัน เรายังต้องนำเข้าสินค้า โดยเฉพาะน้ำมันจากต่างประเทศ ในราคาที่สูงขึ้น ดุลการค้าและดุลบัญชีเงินสะพัดจะขาดดุลมากขึ้น ส่งผลให้ค่าเงินบาทอ่อนตัวลง หนี้ต่างประเทศจะสูงขึ้น ผลต่อการกระจายรายได้ อัตราการว่างงานที่สูงขึ้นทำให้ประชาชนจำนวนมากมีรายได้น้อยลง ต้นทุนในการประกอบอาชีพสูงขึ้นตามราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้น ในขณะที่ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคสูงขึ้น ผู้บริโภคจึงใช้เงินในการบริโภคเฉพาะสินค้าที่จำเป็น ธุรกิจขนาดเล็ก ขนาดกลาง กลุ่มชาวบ้าน โอท็อป ก็ต้องรับผลจากการที่เศรษฐกิจตกต่ำ ทำให้กิจการบางแห่งต้องล้มเลิกไป ส่งผลให้รายได้ที่กระจายไปของแต่ละคนนั้นมีจำนวนที่น้อยลง ผลกระทบต่อคุณภาพของชีวิต เมื่อมีคนต้องตกงานไม่มีรายได้ในการใช้จ่าย แต่ราคาสินค้ากลับสูงขึ้น เนื่องจากผลของต้นทุนน้ำมันที่สูงขึ้นทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า stagflation
ค่ะ และอันสุดท้ายก็คือ ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ในขณะที่ประเทศไทยยังยึดติดกับ GDP เป็นเป้าหมายหลักในการพัฒนาประเทศทำให้ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจโดยภาคอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง ภาคอุตสาหกรรม และภาคขนส่งจำเป็นต้องใช้น้ำมันปริมาณมากทำให้ประเทศไทยมีการใช้น้ำมันในปริมาณมาก ประกอบกับประเทศไทยยังไม่มีการพัฒนาเรื่องด้านพลังงานทดแทนทำให้ประเทศไทยมีราคาน้ำมันที่สูงมากค่ะ ทางในการแก้ไขวิกฤตด้านพลังงานนะคะ มีดังนี้ 1. ลดภาษีน้ำมันดีเซล 2. หยุดการเผาไหม้และการปล่อยควันจากแก๊สธรรมชาติ 3. ขยายระบบท่อขนส่งน้ำมันจากศูนย์กลางการจ่ายน้ำมัน 4. พัฒนาเชื่อมต่อระบบเครือข่ายสายส่งไฟฟ้า และการหักลบหน่วยการใช้ไฟฟ้า 5. สนับสนุนเทคโนโลยีระบบ Demand Response 6. ยกเลิกนโยบายสนับสนุนที่ก่อให้เกิดโทษมากกว่าประโยชน์ 7. สนับสนุนเงินทุนพัฒนาวิจัยด้านพลังงานถ่านหินนะคะถ่านหินคือหินตะกอนชนิดหนึ่ง และเป็นแร่เชื้อเพลิงที่สามารถจุดติดไฟได้ มีตั้งแต่สีน้ำตาลอ่อนจนถึงสีดำ ผิวมีลักษณะสองแบบก็คือ ผิวมันและผิวด้าน ประกอบด้วยธาตุสำคัญอยู่ 3 อย่างได้แก่คาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน เมื่อถ่านหินที่มีจำนวนคาร์บอนสูง และมีธาตุอื่นๆต่ำ เมื่อนำไปเผาและโดนความร้อนก็ถือว่าเป็นถ่านหินที่มีคุณภาพดีค่ะ
ต่อไปถ่านหิน ถ่านหินเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญมากมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งอุตสาหกรรมถ่านหินมีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นประเทศผู้นำทางด้านเศรษฐกิจ เช่น สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และกลุ่มที่อยู่ในประเทศยุโรป ต่อไปประเทศไทย ประเทศไทยมีการสำรองถ่านหินที่ประมาณ 2,000 ล้านตัน แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นถ่านหินที่มีคุณภาพต่ำ จึงทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และต่อไปปริมาณสำรองถ่านหินทั่วโลก ถ่านหินเป็นทางเลือกสำคัญของแหล่งพลังงาน ข้อดีก็คือถ่านหินมีราคาถูก มีเสถียรภาพที่ดี การขนส่งปลอดภัย และมีปริมาณสำรองเมื่อเทียบกับแก๊สธรรมชาติ หรือน้ำมัน ปริมาณสำรองถ่านหินทั่วโลกมีถึง 900 ล้านพันล้านตัน เมื่อพบในแหล่งถ่านหินทุกทวีปกระจายอยู่ทุกๆ 70 ประเทศทั่วโลก ดังนั้นถ้ามีวิธีการใช้อย่างเหมาะสม จะสามารถใช้ได้ไม่น้อยกว่า 200 ปี เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ ต่อไปเป็น 5 อันดับของโลกที่มีปริมาณสำรองถ่านหินมากที่สุด 1. สหภาพโซเวียต 241,000 ล้านตัน 2. สหรัฐอเมริกา 240,560 ล้านตัน 3. จีน 114,500 ล้านตัน 4. ออสเตรเลีย 90,940 ล้านตัน 5. เยอรมันตะวันตก 80,069 ล้านตัน
ก๊าซธรรมชาติเป็นปิโตรเลียมชนิดหนึ่งที่มีอยู่ทั่วไปภายในโลก เมื่อหลายล้านพันปีก่อน พื้นผิวโลกเป็นทะเลที่มีสัตว์พืชพันธุ์นานาชนิด แล้วตายทับถมกันด้วยโคลนทราย และกากตะกอนต่างๆ ที่ใต้ก้นทะเลจนเป็นชั้นๆ กดอัดแน่นจนกลายเป็นชั้นหิน เรียกว่าหินตะกอน หินดินดาน ส่วนซากของพืชและสัตว์ที่แปรสภาพไปเป็นก๊าซน้ำมันสะสมอยู่ใต้ชั้นดิน แหล่งกำเนิดก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยจะมีอยู่2แหล่ง 1. ในทะเล เช่น บริเวณอ่าวไทยจะมีปริมาณมาก 2. บนบก อย่างเช่น อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จะมีปริมาณน้อย ต่อไปเป็นประโยชน์ของก๊าซธรรมชาตินะคะ 1. ใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า โรงงานอุตสาหกรรม และเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ 2. มีความปลอดภัยในการใช้งาน 3. มีราคาถูกกว่าน้ำมันปิโตรเลียมอื่นๆ เช่น น้ำมัน น้ำมันเตา และปิโตรเลียมเหลว 4. ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงสะอาด 5. ช่วยบรรเทาสภาวะโลกร้อน และปล่อยความร้อนสู่บรรยากาศโลกน้อยกว่าเชื้อเพลิงอื่นๆ ผลกระทบจากการใช้งานแก๊สธรรมชาตินะคะ 1. ความเป็นพิษต่อร่างกาย 2. ก๊าซธรรมชาติเป็นก๊าซที่ติดไฟ กรณีที่มีก๊าซรั่วไหลผสมอากาศ